คลิปนี้นะคะจะพาไปตะลุยเชียงใหม่กับทิฟฟี่ตามใจรีวิวค่ะ
ไปเชียงใหม่รอบนี้เราขับรถไปเองค่ะ บอกเลยว่าตูดโคตรบานทุกคนปวดมาก จากถึงเชียงใหม่นะคะ เราก็ต้องไปไหว้ดอยสุเทพก่อนนะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับเรานะคะก็แวะลงมากินอาหารเหนือนะคะ ที่ร้านนี้เลยกาแฟแสนสุขนะคะ ด้านล่างดอยสุเทพเลย อาหารราคาก็ปกติเลยนะคะ ไม่ได้แพงนะ วันนี้เรากินขนมจีนน้ำเงี้ยวอร่อยมาก
โปรแกรมต่อไปนะคะ เราจะพาไปที่ดอยเชียงดาวกันค่ะ วิวแบบว่าสวยมากสวยตั้งแต่ทางขึ้นเลยทุกคน พอเราถึงหน้าอุทยานแล้วนะคะ เราก็ต้องจ่ายค่าเข้าก่อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นราคาตามนี้เลยค่ะ
วันนี้เราจะไปพักบ้านดอยหมอก
เราต้องปักหมุดที่ระเบียงดาวค่ะ อันนี้คือที่พักของเรานะคะ คือเป็นบ้านแล้วก็เป็นเต็นท์นะคะ ทุกคน อันนี้บ้านก็คือวิวหลักล้านจริงๆค่ะทุกคนบอกเลยว่าที่นี่นะคะ ไม่มีไฟฟ้านะคะ ทุกคนแล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะคะ ในบ้านพักก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ทุกคนหนาวมาก อาหารนี้นะคะก็จะรวมในค่าที่พักมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าอาหารเมนูง่ายๆเรียบๆแบบนี้นะคะ แต่คืออร่อยทุกเมนูเลยค่ะทุกคน โดยเฉพาะไข่เจียวกับน้ำพริกลีซอคือแบบชอบมากนะคะ ขาดไม่ได้คือหมูกระทะค่ะทุกคนในราคา 500 บาท
กินหมูกระทะชมวิวหลักล้านบอกเลยว่าคุ้มโคตรโคตร
บรรยากาศในเต็นท์ของเรามองออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ตอนเช้านะคะก็จะมีเป็นโอวัลตินกาแฟไข่ต้มนะคะ แล้วก็ข้าวต้มคืออร่อยมากๆค่ะ อร่อยทุกอย่างเลย นั่งจิบโอวัลตินดูวิวหมอกนะคะ คือแบบสวยมากประทับใจก่อนกลับก็จัดพริกรีซอส10กระปุกหวานๆกลับบ้านไปเลยจ้ะ
ลงมาจากเชียงดาวก็มาแวะถ้ำเชียงดาวกันหน่อยนะคะ ทุกคน อันนี้คือแนะนำว่าต้องแวะนะทุกคน คือแบบมาไหว้พระสักนิดหน่อยนะจ๊ะ น้ำใสมาก คือแบบว่าน่าเล่นสุดๆ ใสแบบเห็นตัวปลาลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นถนนหมายเลข3นะคะ คือเป็นที่ที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูป แต่ว่าถ่ายไม่ได้ทุกคน คือแบบแบตกล้องหมดแล้วก็ได้แต่วิดีโอมา และที่สุดท้ายนะคะก็เป็นนี่เลยสวนยิ่งยงนะคะ ก็จะมีรถมารับนะคะ ทุกคนแล้วก็ต้องจ่ายค่าเข้าก่อนนะคะ คือแบบสวยงามมากเลยดูเป็นเจ้าหญิงเอ่ยอะไรเอ่ยคือสวยจริงๆนะทุกคน แนะนำว่าแต่งชุดแบบนี้มาหลายคนคือแต่งชุดแนวนี้มาเยอะมากทุกคนนะคะ แต่งมาเลยหวานๆกระโปรงยาวๆ8 เมตรนะคะ ทุกคนแล้วก็สะบัดไปเลยนะแม่
อันนี้ก็จะเป็นพ็อปนะคะ ค่าเช่า 30 บาทนะคะ ขอโชว์รูปนิดนึงนะคะ ทุกคนก็แต่งตัวประมาณแบบนี้ได้เลยนะคะ คือแต่งออกมาว่าชุดสีขาวหรือสีดำก็ได้ คือสวยแน่นอนค่ะ อันนี้เราก็จะให้ดูวิวนะคะ ทุกคนคือแบบว่ามันสวยมากๆ ทุกคนใครที่แบบว่าถ่ายพรีเวดดิ้งอยากถ่ายรูปคู่อะไรเอ่ยนะคะ ก็คือแนะนำแบบเป็นเจ้าหญิงแบบงงๆไปเลยจ้ะแม่ ส้มที่สวนยิ่งยงอร่อยมากค่ะทุกคนนั่งกระบะขาลงนะคะ หัวเปิงเวอร์ทุกคน คือแบบวิวสวยจริงๆแนะนำว่าให้นั่งกระบะนะ คือแบบสวย โอเคไปและ bye bye เชียงใหม่กับโคราชแล้วนะ ไว้เดี๋ยวกลับไปใหม่อีกรอบนะจ๊ะ